อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำทีมพบสื่อพร้อมกับคณะองค์กรศิลปินดาราสายบุญ อาทิฟิวกิติกรโฟมอนคอปเตอร์ ปีที่ สี่ ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวัตถุประสงค์หลักในปีที่ สี่ นี้ โครงการจัดตั้งพระสีวลี เจ็ดสิบเจ็ด เมตร วัดป่าม่วงมีชัย จังหวัดบึงกาฬ การก่อสร้างที่ยาวนานด้วยความเพียรต่อเนื่องร่วม แปด ปี และพันธกิจต่างๆ ทางสังคม ทางโลก ทางธรรม พร้อมเพรียงกัน ตามวาระโอกาสที่กำหนดการไว้ ตามตารางกิจกรรมประจำปี เวลา สิบนาฬิกาเข้าพบรองบรรณาธิการ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เข้าพบสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง ห้า คุณจิตินันท์ วัฒนุชา รองผู้อำนวยการฝ่ายข่าว และคุณฝ่ายฝ่ายรายการสถานีข่าว เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เข้าพบ หนังสือพิมพ์ข่าวสด และในเวลา สิบหกนาฬิกาเข้าพบ กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งปีนี้คณะทำงานขับเคลื่อนเหล่าศิลปินดาราสายบุญทุกคน ได้รับความเมตตาจากหน่วยงานสำนักข่าวทั้งภาครัฐและเอกชน ที่เล็งเห็นความตั้งใจในการส่งเสริมและปฏิบัติงานได้เผยแพร่ต่อสื่อสาธารณชน และยังสนับสนุนด้านข่าวสารในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบความเคลื่อนไหวต่อเนื่องต่อไป กดติดตามเรื่องราวดีๆได้แล้วที่ YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำว่านิตยสารศิลปินดาราสายบุญ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งมหากุศลบุญบารมี